ผมจะเอารถดำนะครับผม ที่เรา อ่าขนอ้อยนะครับผมจากวิดีโอที่แล้วนะครับ ได้ทำการขนอ้อยเต็มแล้วเราจะมาเอาอ่าเอาไปขายในวิดีโอนี้เป็นยังไงไปดูกันได้ละครับผม ไปเลย โอเคครับผมคุณผู้ชมก็ผมซื้อรถไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไป อ่า เอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ โอ้พระเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหทำไมรถมันเยอะอย่างนี้ด้วยโอ้โหทั้งพ่วงทั้งอะไร โอ้แม่ถ้าคันนี้ถ้าคันนี้มีมีเพลงอะจะมันมากเลยนะครับ อ่าอยากผมชอบรถที่มันมีเพลงอ่ะผมชอบเปิดดึมดำดึมดำนะผมมันจะได้ดูแบบ มีอะไรแบบบึ้มบับซัมเบ้อะไรอย่างเงี้ยอืมนะผมบึ้มบับซัมเบ้คืออะไรวะเนี่ยครับคุณผู้ชม อ่าอ่าเดี๋ยวเราเอาพ่วงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือพ่วงอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อเอ่อ <coughs> ล็อกกี้ใช่ปะ ล็อกกี้ล็อกกี้นะครับผมไปคุณผู้ชม สามชาก็ได้สามชาก็ได้ เดี๋ยวเราไปเอาอ้อยก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับไปกันเลยครับไปผมไปกันเลย อ่าเดี๋ยวนะ เรามีอ้อยเต็มคันรถแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออเออนะฮะเอานะฮะ เดี๋ยว อุ้ยโอ้โหเปิดช้าจังกันลูกพี่เอ้ยไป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  จบจบ จบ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  จบจบ จบจบจบ จบจบ เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห พัวดีโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลย โอ้โอ้โห คอกสีดำนะผม เฮ้ยห่วงยาง พอแล้ว ห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เซานะผมอ๋อรถล่วงมาทำไมเนี่ยพี่เอ้ย อะไรครับพี่ฮัลโหลลุยกันเลยครับลุยกันเลยลุยกันเลยไปเลยครับไปกันเลยไปเลยไปเลยไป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  ไปกันเลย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 ไปกันเลย เอาไปกันเลยไปเลยครับผมไปเลยครับผม ไปเลยครับผม นั่นแหละคุณผู้ชม ชิวๆครับชิวๆชิวๆไปชิวๆแล้วครับชิวๆเลยชิวแล้วครับชิวเลย นี่ครับไปกันเลยครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีนะครับ อ่ามันไม่มีเพลงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเคตัดมาตรงนี้เลย <laughs> บอกแล้วครับบอกกันแล้วคุณจะมองไม่เห็นอ้อยนะครับผมแต่คุณจะมองเห็นที่บนกระบะนะครับแต่ผมมองเห็นหมดเลยแล้วกันนะผม นะครับ มากันแล้วครับมากันแล้วโอ้โหโอ้โหเดินหน้ากันเลยครับเดินหน้ากันเลย เดินทางเลยครับเดินทางเลยไปเลยครับแหมรถลากอ้อยครับผม ใจเย็นครับพี่ โอ้โหทางดูทางดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูทางดิ โอ้โหโอ้โห อือหือ ไปแล้วครับไปแล้ว <coughs> ไปกันเลยครับไปกันเลย นะครับผม นะครับเออเฮ้ยเราลงนี่ไหมลงเราลงนี่ไหม ลองลองดูลองดูหน่อยก็ไม่เสียหายหรอกมันจะเป็นไร ขอแค่เอ่อไม่ให้มันติดก็พอ อย่าให้มันติด ห้ามหยุดนะครับไม่ว่าอะไรก็จะเกิดขึ้นห้ามหยุดห้ามเลี้ยวนะครับคุณผู้ชมห้ามเลี้ยวตรงไปอย่างเดียวเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห เกือบไปแล้วห้ามหยุดห้ามเลี้ยวนะครับถ้าเลี้ยวนี่อาจจะเป๋ได้นะครับ มันอาจจะเป๋ได้แล้วก็อาจจะติดได้นะครับ ถ้าติดนี่คือเรียบร้อยครับผม ไปไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห นี่นี่ยังดีที่ไปได้นะครับผมมา ไปกันต่อไปกันต่อนะครับผม โอ้ย โอ้โหอุบัติเหตุ <coughs> ถ้าเป็นของจริงนี่คว่ำนะครับเนี่ย มาแล้วครับมาแล้ว เบรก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 โอ้โหบังฝุ่นดูบังฝุ่นขยับเลยแม่ถ้าเป็นสิบสองล้อจะสวยอยู่นะ อันนี้สิบล้อนะครับนี่ลงเนินมาแล้วครับลงเนินมาแล้ว โอ้โห รู้สึกว่ากันชนนี่จะต่ำมากนะครับ กันชนต่ำกันชนต่ำ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับแบลล้อ มาแล้วครับมาแล้ว เจบเจบ มาแล้วครับมาแล้วอึ๊บอึ๊บมาแล้วยู ฟืบ นี่ครับไปเลยครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย นี่ครับเราต้องลูดนะครับผม ฟิวฟิวเลยอะเสียงอะ อ่าอึ๊บ โอ้โหโอ้โห อึ๊บโอ้โห อือหืออือหือทางตรงนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ โอ้ยอันตรายจัดเลยว่ะทางอะ มีตลอดทางอะคุณผู้ชมด่านพรมแดนอะ <coughs> มีตลอดเลย ไปเลยครับไปเลย มาแล้วครับผม ตื้อ ฟ้า มาแล้วครับบอลเลยโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกครับผม อ๋อหลุมนี้เต็มเหรอเนี่ยโอ้ยหลุมนี้เต็ม ไม่เป็นไรหลุมนี้เต็มเราไปเอาหลุมใหม่ก็ได้นะครับผม โอ้เต็มเหรอพี่โอ้โอ้ยอันนี้ก็ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะพี่เนาะเต็มหมดเลยเนาะพี่เนาะ อะไรครับเนี่ยโอ้โหหลุมเต็มครับผม <laughs> เดี๋ยวหาหลุมใหม่ก่อนนะครับผม หลุมมันเต็มได้ไงวะเนี่ย ไหนว่าตรงเหินเราอยู่ไหนวะที่เหินที่เหิน ต่อดอดมาแล้วครับที่เหินมาแล้วครับมาแล้วครับอ๋อที่เหินอยู่ไหนวะ ที่เหินอยู่ตรงนู้นนี่หว่าคุณผู้ชม ไปเลยครับผม เดี๋ยวที่ที่ขายมันอยู่ตรงไหนวะที่ขายเนี่ย โอ้พระเจ้าเอ้ย คือเฮ้ยทำไมอันนี้มันเหมือนฝาแฝดกันเลยวะ แต่เราจะไปขายอ้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ้อยเต็มรถเลยเนี่ยโคตรหนักเลยเนี่ย อ้อยรถตัดนะครับ นะครับผมอ้อยที่เอ่อรถตัดมาแล้วกันนะครับคือเนี่ยเกมฟาร์มมันเสียอย่างเดียวก็คือมันเป็นอย่างนี้แหละคือผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ นะมันเสียเสียอย่างเดียวเลยคือเสียจริงๆนะครับ เสียอย่างเดียวนะครับเกมฟาร์มนะนอกนั้นคือดีหมดเลยครับ แต่ก็ยังว่าแหละมัน โอ้นะผมคือเกมเขาใหญ่จริงนะเกมเขาก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ไปแล้วครับไปเลย <coughs> เย็นครับใจเย็น เออ โอ้โหโอ้มึงไปได้เฉยเหรอลูกพี่ ผมถามจริงเหรอนั่นไง มันชนแตกแล้วมั้งนี่ผมว่าเนี่ยเรียบร้อยครับผม โอ้โหเรียบร้อยครับผม นี่ผมถอยอยู่นะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยฮะเอ้ยไม่ใช่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมแม่อะไรครับดีอะไรครับดี โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหหลุมนี้ก็มีอีกโอ้โห หลุมมันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะดูไอ้พี่แต่พวกลื่นๆทั้งนั้นนะผมลื่นแบบลื่นตลอดทางเลยนะผม สุดจัดนะครับผมนะครับผมโอ้โห โอเคคุณผู้ชมมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะผมพยายามถอยหลังเดินหน้ามันก็ไม่ได้แล้วล่ะ <coughs> นะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมอาจจะสั้นหน่อยครับวิดีโอนี้สั้นด้วยเหรอสิบนาที สวัสดีครับ